เคยสงสัยกันไหมครับว่าจักรวาลของเราเนี่ยเขามีภาษาลับซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้ล่ะครับ เราจะมาลองถอดรหัสภาษานั้นกันดู ผ่านตัวเลขแค่สองค่าเองนะ แต่กลับควบคุมทุกอย่างในวิชาเคมีเลย นั่นก็คือเลขอะตอมกับมวลอะตอมครับ แล้วอะไรล่ะ ที่มันทำให้ทองคำเป็นทองคำหรือทำให้ออกซิเจนเป็นออกซิเจน อะไรกันแน่ที่กำหนดตัวตนของธาตุทุกชนิดบนโลกนี้คำตอบของทั้งหมดนี้นะครับ มันซ่อนอยู่ในตัวเลขมหัศจรรย์แค่สองค่านี้ล่ะครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มไขปริศนาข้อแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือเลขอะตอม หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ เราจะเรียกมันว่าบัตรประชาชนของธาตุทุกชนิดบนโลกใบนี้เลย ว่ากันง่าย ๆ เลยนะ เลขอะตอมเนี่ยมันก็คือจำนวนของโปรตอนที่อัดแน่นกันอยู่ตรงใจกลางของอะตอม หรือที่เราเรียกกันว่านิวเคลียสใช่ครับแค่นั้นเลย เรียบง่ายมาก แต่ทรงพลังแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ เลขอะตอมเนี่ยมันก็เหมือนกับเลขบัตรประชาชนของเราเป๊ะๆเลย คือไม่มีใครในโลกนี้มีเลขซ้ำกันใช่ไหมครับธาตุก็เหมือนกัน ไม่มีธาตุสองชนิดไหนเลยที่จะมีเลขอะตอมเดียวกันได้ มันคือตัวตน คือสิ่งที่ชี้ชัดๆ ไปเลยว่า เฮ้ย นี่คือธาตุอะไร และที่สำคัญสุดๆ เลยนะคือ เลขอะตอมเนี่ยมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงครับ ไม่ว่าธาตุนั้นจะอยู่ในสภาพของแข็ง เป็นของเหลว หรือกลายเป็นแก๊ส เลขอะตอมของมันก็จะเท่าเดิมเป๊ะๆเสมอ นี่แหละครับ ที่ทำให้มันเป็นเหมือนกับลายนิ้วมือของธาตุที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้เลย อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างง่าย ๆ กันหน่อย ไฮโดรเจนเนี่ยเขามีโปรตอนแค่ตัวเดียว เลขอะตอมก็เลยเป็น หนึ่ง แต่พอเป็นฮีเลียมปุ๊บเขามีโปรตอน สอง ตัว เลขอะตอมก็เลยกลายเป็น สอง เห็นไหมครับ คือแค่โปรตอนเพิ่มมาตัวเดียวเนี่ย เปลี่ยนเป็นธาตุใหม่ไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลขอะตอมมันเลยไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวที่ใช้สร้างตารางธาตุทั้งหมดเลยทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้เลยว่า เออธาตุนี้ควรจะวางไว้ตรงไหน แล้วยังทำนายคุณสมบัติของมันล่วงหน้าได้อีกด้วย มันเหมือนกับว่าเรามีแผนที่สมบัติของจักรวาลอยู่ในมือนั่นแหละครับ เอาล่ะ พอเรารู้จักบัตรประชาชน หรือตัวตนของธาตุกันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลามาดูน้ำหนักตัวของมันกันบ้าง ซึ่งเราเรียกสิ่งนี้ว่ามวลอะตอมครับ มวลอะตอมนี่ก็ง่าย ๆเลย มันคือการเอาจำนวนโปรตอนที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ มารวมกับเพื่อนซี้ของมันที่อยู่ในนิวเคลียสเหมือนกัน นั่นก็คือนิวตรอนนั่นเองครับ คือถ้าเลขอะตอมเปรียบเหมือนบัตรประชาชนที่บอกว่าเราเป็นใคร มวลอะตอมมันก็เหมือนน้ำหนักตัวของเรานี่แหละครับ แล้วที่สำคัญเลยนะ น้ำหนักตัวของเรามันเปลี่ยนแปลงขึ้นขึ้นลงลงได้ใช่ไหมล่ะครับ มวลอะตอมก็เหมือนกันเลย สูตรคำนวณก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็แค่เอาโปรตอนซึ่งเป็นตัวกำหนดตัวตนนี่แหละ มาบวกกับนิวตรอนที่เป็นตัวเพิ่มน้ำหนัก แค่นั้นจริง ๆ ครับ คือนิวตรอนเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยเพิ่มน้ำหนักให้อะตอมเฉยๆ แต่ไม่ได้ไปยุ่ง ไม่ได้ไปเปลี่ยนว่ามันคือธาตุอะไรเลย และนี่แหละครับคือจุดที่มันน่าสนใจมากๆ ในเมื่อจำนวนนิวตรอนมันเปลี่ยนไปมาได้ ก็หมายความว่าธาตุชนิดเดียวกันเนี่ยอาจจะมีน้ำหนักตัวไม่เท่ากันก็ได้ โอ้โห แล้วเราเรียกเวอร์ชั่นต่างๆ ที่มีน้ำหนักไม่เท่ากันแบบนี้ว่าไอโซโทปครับผม จะเห็นเลยว่าธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมีน้ำหนักต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลย อย่างไฮโดรเจนมีมวลอะตอมแค่ประมาณ หนึ่ง เอง ในขณะที่คาร์บอนเนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น สิบสอง แล้วดูยูเรเนียมนั่นสิครับ หนักถึง สองร้อยสามสิบแปด โอ้โห คือความแตกต่างที่มันมหาศาลขนาดนี้นี่แหละครับ ที่เป็นกุญแจสำคัญมาก ๆ เลยในการคำนวณทางเคมี โอเค ตอนนี้เราก็ได้รู้จักทั้งตัวตนและน้ำหนักของธาตุกันแล้ว ถึงเวลาไปดูของจริงกันแล้วล่ะครับ ว่าทำไมตัวเลขแค่สองค่านี้ มันถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญ ที่นักเคมีทุกคนขาดไม่ได้เลย ลองนึกภาพว่าการทดลองเคมีเป็นการทำอาหารนะครับ เลขอะตอมกับมวลอะตอมเนี่ยก็คือสูตรกับตราชั่งดีๆ นี่เอง นักเคมีเขาใช้มันเพื่อชั่งตวงวัดปริมาณสารที่ต้องใช้เป๊ะๆ เพื่อที่จะเขียนสูตรเคมีได้ถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเพื่อทำนายว่าอาหารจานนี้ หรือปฏิกิริยาเคมีครั้งนี้ ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ลองคิดภาพตามดูสิครับ ถ้าไม่มีตัวเลขสองค่านี้นะ การทดลองมันก็คงเหมือนกับการทำอาหารแบบ ไม่มีสูตร ไม่มีที่ตวงอะไรเลย ถามว่าทำได้ไหม ก็อาจจะทำได้แหละครับ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมา มันก็คงจะเละเทะ สเปะสปะ คาดเดาอะไรไม่ได้เลยจริงไหมครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงช่วงสรุปของการถอดรหัสภาษาลับของจักรวาลในครั้งนี้กันแล้วนะครับ งั้นเรามาสรุปกันง่ายๆ ชัดๆ อีกครั้งนะครับ เลขอะตอมคือตัวตนครับ เป็นสิ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนกำหนดโดยโปรตอน ส่วนมวลอะตอมคือน้ำหนัก ซึ่งอันนี้เปลี่ยนได้กำหนดโดยโปรตอนบวกกับนิวตรอนจำแค่สองคำนี้ให้ขึ้นใจเลยครับ ตัวตนกับน้ำหนัก เท่านี้ก็จะเข้าใจหัวใจของวิชาเคมีทั้งหมดแล้ว สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้จำไว้ว่าตัวเลขสองค่าเนี้ยไม่ใช่แค่ตัวเลขแห้งๆ ในตำราเรียนนะ แต่มันคือภาษาที่จักรวาลใช้เขียนเรื่องราวของทุกสรรพสิ่งจริง ๆ ตั้งแต่ดวงดาวที่อยู่ไกลโพ้น จนถึงอากาศที่เรากำลังหายใจเข้าออกอยู่ตอนนี้ และที่น่าทึ่งก็คือ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เริ่มอ่านภาษานั้นเป็นแล้วครับ